มีคนก็บอกว่าปืน357ลูกโม่นะฮะ เปรียบเสมือนรถนะฮะก็เป็นเหมือนรถกระบะยกสูงนะฮะ ซึ่งมันใช้งานยังไงก็ไม่พังนะฮะ จะใช้บรรทุกนะฮะจะใช้งานอย่างหนักนะครับ จะใช้ยิงอย่างสะบั้นหันแหลกนะฮะก็ไม่เคยพังไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางคนก็บอกว่า ถ้าชีวิตนี้ถ้าขอกระสุนขนาด.357 แม็กนัมไม่ได้นั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับผมเองก็เคยได้ยินมากับตัวเองนะฮะ ซึ่งเจ้ากระสุน357แม็กนัมนะฮะที่เป็นปืนลูกโม่นะครับก็ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นอมตะนะครับเป็นกระสุนที่ฆ่าไม่ตายนะครับ ในขณะที่กระสุนแรงๆอย่างในอดีตที่เคยมีมาอย่างเช่น.454 คาซูนะครับ.357 แม็กซิมัมนะครับ.41 แม็กนัมนะครับ.327 เฟเดอรัลแม็กนัมนะครับ กระสุนเหล่านี้ที่กล่าวมานั้นปัจจุบันนี้ก็ แทบจะสูญหายไปจากสังคมปืนเมืองไทยไปนานพอสมควรนะครับและเมื่อท่านได้ใบป.3 มาสักหนึ่งใบนะครับเป็นปืนลูกโม่ชนิด.357 แม็กนัมนะครับ ก็มักจะเกิดคำถามขึ้นมาอีกนะครับว่า ถ้าเกิดจะเอาลูกโม่แม็กนัมสักกระบอกหนึ่งจะเอากี่นัดดีเอา6นัด standard หรือจะเอา7นัดแบบเป็น plus นะครับ ก็เป็นคำถามที่ต้องขบคิดกันอีกนานแสนนานนะฮะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะฮะ ใครเจอคำถามนี้เข้าไปเนี่ยก็ปวดหัวตึ๊บเหมือนกันนะฮะ แล้วนี้ก็มี FC ท่านหนึ่งนะก็คือน้องอู๊ดนะครับที่นำปืนมาให้ผมรีวิวถึงที่เลยนะฮะ นำปืนมาให้ดูทั้ง6นัดแล้วก็7นัดนะฮะ แล้วก็หน้าตาปืนเจ้า Smith & Wesson Model 686 6นัดแล้วก็รุ่น Plus 7นัดนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ Smith & Wesson นะครับเป็นผู้นำทางด้านปืนลูกโม่ของโลกนะครับ สมิธ ถูกต่อยอดนะครับปรับปรุงพัฒนาการของปืนมาเรื่อยๆนะครับจนพูดได้ว่าพัฒนาการไปถึงขั้นขีดสุดเลยก็ว่าได้นะครับ หลายท่านที่จะซื้อปืนลูกโม่สักกระบอกหนึ่งก็มักจะ คิดไว้อันดับต้นๆนะครับว่า Smith & Wesson นะฮะ รองลงมาก็จะเป็นยี่ห้ออื่นตามกำลังทรัพย์ตามแต่สมควรที่ตัวเองจะพบเจอนะครับ หัวต้นคลิปนะครับผมเองก็ได้เกริ่นถึงปืนลูกโม่ Smith & Wesson แบบ6นัดกับ7นัดนะครับว่า จะหน้าตาพื้นฐานของปืน6นัดกับ7นัดมันมีอะไรแตกต่างกันนะครับและดูยังไงมันเป็น6นัด7นัดนะครับแล้วก็ มิติมันเป็นยังไงมันเท่ากันไหมนะครับ วันนี้ก็มีปืนมา2แบบนะครับแบบที่1ก็คือแบบ4นิ้วนะฮะลำกล้อง4นิ้วบรรจุ6นัดนะครับ นี่นะครับ6นัดดั้งเดิมนะครับ แล้วก็แบบที่2นะก็คือ ลำกล้อง3นิ้วนะครับ บรรจุ7นัดนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นคำถามที่หนักใจสำหรับมือใหม่ๆนะครับแล้วก็มือเก่าๆอย่างเช่นผมเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดจะต้องการปืน357สักกระบอกหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ได้ซื้อแล้วสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตนะครับก็ จะเอาแบบไหนดีล่ะ จะเอา6นัดหรือเอา7นัดดีล่ะครับ เจ้าสมิธโมเดล686 Plus นะครับ Plus ก็คือแปลว่าบวกนะครับ จะเป็นรุ่นที่สมิธนั้นคิดค้นมาได้เป็น10ปีเลยนะครับว่าให้ใส่กระสุนได้7นัดนะครับนี่เลยนะครับ แต่ก็วงรอบของโม่เท่ากันกับรุ่น6นัดนะครับเพียงแต่แค่การเจาะช่องโม่นะครับเขาจะเจาะ ส่วนที่หนากว่าของตัวโม่นะครับเพื่อนๆลองสังเกตตัว ล็อกโม่นะครับ ถ้าเกิดจะดูว่าปืนแบบนั้นนะฮะเป็นเลขกระสุนเลขคี่นะครับก็จะเป็นลักษณะที่5นัดหรือ7นัดเขาจะเจาะตรงช่องที่ ร่องโม่นะฮะสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเจาะตรงที่ กีบมะเฟืองนะครับ แต่ดั้งเดิมของนัดก็จะเจาะแบบนี้นะฮะ การสังเกตก็จะสังเกตง่ายๆนะครับส่วนความหนาของโม่นะครับผมมองว่า รุ่น7นัดหนากว่านะครับ ใครที่บอกว่ารุ่น6นัดโม่หนากว่ารุ่น7นัดเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับ ผนังของโม่7นัดจะหนากว่านะครับ หนากว่าอย่างชัดเจนนะครับสมิธโมเดล686นะครับจะว่าเป็นปืนของโครง L นะครับเป็นโครงขนาดกลางไปทางใหญ่นะครับสมิธ686นะครับโลดแล่นอยู่ในวงการปืนลูกโม่นั้นก็อย่างน้อยๆก็มา40 ปีนะครับ ก็ประมาณปี 2425 นั้นสมิธเริ่มเปิดสายการผลิตสมิธโมเดล686คู่มากับโมเดล586นะครับในมิติของลำกล้อง4นิ้วนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ ตัดไปตัดมานะครับตัดสั้นเพิ่มยาวฮะ2นิ้วครึ่งก็มีนะฮะจนถึง8นิ้วก็มีนะครับแต่บ้านเราหายากนะครับในลำกล้อง8นิ้วรุ่นโมเดล686นะครับ แล้วก็เมื่อสัก10กว่าปีที่ผ่านมานั้นสมิธเองก็พัฒนารุ่น686 plus นะครับนี่เลยนะฮะ ก็เป็นรุ่น7นัดนะครับความแตกต่างกันนั้นผมมองว่าแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ นะฮะสิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับคือ1เรื่องของลำกล้องนะครับสมิธนั้น ใส่รุ่นนี้มาเป็น3นิ้วนะครับ นะแล้วก็การบรรจุในช่องโม่นะครับจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ระบบ safety ของสมิธนั้นเพิ่มมาให้อีกหนึ่งอย่างก็คือระบบกุญแจล็อกนะครับ ในเมืองนอกนะครับก็มีการฟ้องร้องกันนะครับว่าบางทีลูก ของบ้านนั้นบ้านนี้นะฮะหยิบปืนเอาไปเล่นกันนะฮะยิงถูกคนในบ้านกันตายนะครับหรือว่าอาจจะยิงถูกเพื่อนนะฮะขโมยปืนไปที่เล่นที่โรงเรียนนะฮะ ก็มีการฟ้องร้องกันนะฮะซึ่งสมิธเองก็เอาใจใส่ในเรื่องของความปลอดภัยของสังคมนะฮะสมิธเองก็เลยใส่กุญแจล็อกซะเลยนะฮะถ้าเกิดมันปลดล็อกได้มันก็ยิงได้แหละถ้าเกิดมันหากุญแจไม่เจอมันก็ยิงไม่ได้นะครับ เรื่องความปราณีตนั้นสมิธไม่เคยขาดเรื่องนี้นะครับความปราณีตยังมีอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ลำกล้อง ของสมิธรุ่น686นั้นก็จะเป็นลำกล้องแบบอวบหนาอย่างนี้นะครับ ความประณีตตรงรอยพับโม่เนี่ยก็ถือว่าดูดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น3นิ้วหรือ4นิ้วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อปืนลูกโม่สักกระบอกหนึ่งนะฮะ Smith & Wesson ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็เจ้าสมิธรุ่นนี้นะครับปัจจุบันนี้เป็นรุ่นโมเดล 686-6 แล้วนะฮะ-6 นะครับ-6 นั่นก็มีความแตกต่างกันอีกข้อหนึ่งผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า เรื่อง ไกปืนนะครับ ระบบนกสับนะฮะเข็มแทงชนวนจะติดอยู่ที่โครงปืนนะครับ ซึ่งก็จะต่างกับเจ้า 686-4 กระบอกนี้นะครับ 66-4 นะฮะ ก็ยังใช้เป็นแบบ เข็มแทงชนวนติดอยู่หน้านกสับอยู่อย่างเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เจ้ากระบอกนี้นะครับท่านเจ้าของท่านเองก็ได้นำไปแต่งนะฮะแต่งศูนย์ในไซส์นะครับ แต่งศูนย์ในไซส์นะครับ เป็นปืนลูกโม่ที่มีศูนย์ในไซส์นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเป็นของแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำได้ว่าผมเคยไปรีวิวทดสอบปืนกระบอกนี้นะฮะตอนตั้งศูนย์กันใหม่ๆในครั้งนั้นนะฮะนั่นก็หลายเดือนแล้วนะฮะ ก็ผ่านมาหลายเดือนนะฮะวันนี้ท่านเจ้าของก็ได้นำพามาให้รีวิวอีกทั้งคู่นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่กำลังจะซื้อปืน.357 แม็กนัมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ท่านได้ดูปืนทั้งสองแบบนะครับผมก็จะอธิบายในรูปแบบคร่าวๆนะครับ ก็ให้ท่านนำไปพิจารณาตัดสินใจกันเองนะครับ ลางเนื้อชอบลางยาต่างคนต่างใจต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็สรุปที่ตัวท่านเองว่าท่านจะซื้อรูปแบบใดนะครับ และก็ต้องขออนุญาตบอกเพื่อนๆด้วยก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ขายปืนแล้วก็ขายเครื่องกระสุนนะฮะไม่ต้องแท็กถามราคาผมไม่ต้องถามผมทาง inbox นะฮะไม่ต้องถามนะฮะเพราะผมไม่ได้ขายนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อจะมีปืนอะไรมารีวิวก็อย่าลืมติดตามกันนะส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ